พรรครวมใจไทยเกิดจากความเชื่อมั่นและศรัทธาในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพรรครวมใจไทยเป็นกลุ่มการเมืองที่ได้จดแจ้งเป็นพรรคการเมืองต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีนายบุญรวี ยมจินดาเป็นหัวหน้าพรรคนายบุญรวี ยมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจสิงห์ธรรมาภิบาลรางวัลคนไทยตัวอย่างจากสมาคมสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัญลักษณ์พรรครวมใจไทยเป็นรูปมือทั้งสองข้างรองรับและโอบอุ้มหัวใจทุกดวงรวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในวงกลมสีแดงกอดคอกันสู้เชิดชูประชาธิปไตยขจัดความยากไร้ของประชาชนพรรครวมใจไทย
พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้คุยกันเรื่อง มารครองเมืองครับ เอาเรื่องมารครองเมือง มาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟัง แล้วช่วยกันคิด แล้วช่วยกันคิด หาทางออกให้กับประเทศนี้ ฉะนั้น ในขณะที่ผมนั่งพูดอยู่เนี่ย นายกรัฐมนตรีแพทองธาร ไปตะและแต่แต่อยู่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไปประชุมครับ เหมาเครื่องบินไปประชุมกันอีกแล้วครับ ผลาญเงินเข้าไปครับ บ้านเมืองมันเงินเยอะหรือไง พี่น้องประชาชนยากจนข้นแค้นกันทั่วหน้า แต่รัฐบาลเอาแต่ผลาญเงิน ใช้เงินยังไม่บรรยะบรรยัง จนทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยออกมายื่นจดหมายถึงนายกรัฐมนตรี ตอนที่นายกรัฐมนตรีไม่อยู่ หลบไปที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ปรากฏว่า พี่น้องประชาชนหลายหมื่นคน ผมก็นึกไม่ถึงว่าจะมีคนมากขนาดนั้น ล้นหลามเลยครับ ที่พี่น้องประชาชนเขารักษาสิทธิของเขา พี่น้องประชาชนเขาหวั่นไหว กับการปกครองระบอบทักษิณ พี่น้องประชาชนเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมที่จะเป็นเบี้ยล่างให้กับรัฐบาลที่มา กระทำอะไรต่ออะไร โดยไม่นึกถึงศีลธรรม ไม่นึกถึงประเพณี เอาสิ่งที่เป็นอบายมุข มา หลอกลวงประชาชน และที่สำคัญก็คือ คนที่จะเป็นผู้นำของบ้านเมือง จะต้องมีจรรยา มีจริยธรรม และมีธรรมาภิบาล หลายเรื่องที่พี่น้องประชาชนนับหมื่นหมื่นคน ที่ไปยื่นหนังสือที่สำนักนายกรัฐมนตรี มีใหญ่ๆอยู่ประมาณสักสามเรื่อง ผมเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังท่านอาจจะไม่รู้เอ้ยเขาไปกันทำไมเยอะแยะ ไปประท้วงเรื่องอะไรนู่นนี่ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายอะไรต่อแล้วแต่คนจะวิพากษ์วิจารณ์ แต่บ้านเมืองนี้เป็นประชาธิปไตยนะครับ การเดินขบวนการประท้วงเป็นทางออกหนึ่งในระบอบประชาธิปไตย ในต่างประเทศเขาก็ทำกันอย่างนี้ เขาทำกันอย่างนี้ แต่เวลาที่คืนอำนาจให้ประชาชนคือยุบสภาตอนเลือกตั้งเนี่ย อำนาจประชาชนเป็นใหญ่ ไม่ต้องมาเดินขบวนเห็นไหมมีเดินขบวนไหมเวลาเลือกตั้งไม่มี ไม่มีแล้วครับแล้วเขาทำไง เขาใช้คูหา เป็นการลงโทษนักการเมือง ใช้คูหาเลือกตั้งเป็นการลงโทษนักการเมืองเข้าไปไม่เกินสามนาทีกาบัตรเข้าไป กาบัตรเข้าไป ชอบพรรคไหนรักพรรคไหนไม่เอาพรรคไหน เอาไปหีออกไป มันง่าย มอบไปเขาไปแล้ว เขาก็ไปผู้ผู้ยี่ผู้ยำกัน นึกไม่ถึงเพราะ เรื่องที่เขาจะทำกันในวันสองวันนี้และหลายๆเรื่องเนี่ย มันไม่ได้ผ่านประชามติจากประชาชน สภาลงมติว่าไม่ต้องมีประชามติกูจะทำเลยมึงมีอะไรหรือเปล่า นโยบายต่างๆคุณไม่ประกาศโดยผ่านกกต.คณะกรรมการเลือกตั้ง เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบเป็นสัญญาประชาคมไม่มี เรื่อง casino ไม่มี เรื่องไอ้คอมเพล็กซ์ ไม่มี ไม่มีมัดมือชกไง ตบหน้าประชาชนยังไง ฉะนั้นที่เขาไปทวงสัญญา โดยยื่นหนังสือให้นายกรัฐมนตรีเนี่ย กรณีการรักษาอาการป่วยของอดีตนักโทษเด็ดขาดทักษิณชินวัตรบนชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ กรณีที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยส่งเวชระเบียน ให้แพทยสภาไม่ครบถ้วน ซึ่งนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับและดูแลสำนักงานตำรวจ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติและดูแลโรงพยาบาลตำรวจ ต้องรับผิดชอบไหมครับ ต้องรับผิดชอบ นี่ประการแรก ประการที่สองคือคัดค้านบ่อนการพนัน casino ที่ถูกกฎหมาย เพราะคุณกำลังจะเอาไปทำให้มันถูกกฎหมาย นะไอ้บ่อน casino หรือ Entertainment Complex นะ แล้วก็ประชาชนร่วมใจกันคัดค้านการพนัน online ที่คุณจะเอาขึ้นมาบนดินให้ถูกต้องตามกฎหมาย ให้ประชาชนมันเล่นการพนัน มันหลงไหลในอบายมุขกันทั้งบ้านทั้งเมืองอย่างนี้หรือครับ เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือครับ ผมพูดให้พี่น้องกลับไปคิดกัน กลับไปคิดกัน ว่าเราสมควรจะต่อต้านหรือเราสมควรจะยอมเขาหรือเราสมควรจะ ยอมแพ้ ผู้ดีเดินกรอกที่คอกเดินถนน ปล่อยเขาเดินถนนไปเราเราอยู่ตามคอก เราอยู่ตามตรอกตามซอย มันอับอายไง นี่คือเรื่องที่สองเอ่อคือเรื่องที่สอง ส่วนเรื่องที่สามก็คือมันเกี่ยวกับอดีตนักโทษเด็ดขาดทักษิณ เวลานี้อดีตนักโทษคดีทุจริตโกงบ้านโกงเมืองคนนี้ ก็ได้ออกมาอาละวาดฟาดงวงฟาดงาบนเวทีเลือกตั้งนายกอบจ. โดยแสดงตนให้เห็นว่า อีเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจ ใหญ่ยิ่ง นะมีผนังทองแดงกำแพงเหล็กตัวช้าง สามารถจะชี้นิ้ว นี่เป็นนกนี่เป็นไม้ ชี้ซ้ายชี้ขวาบงการรัฐบาลได้ทุกเรื่อง มันยิ่งใหญ่จริงๆยิ่งใหญ่จริงๆใครก็จงยอมรับ ไม่กลัวคุกตารางเพราะ ไม่มีใครจะทำอะไรเขาได้ไง นี่คือเหตุแห่งความชิบหายนะผมจะบอกให้ เหตุแห่งความชิบหายที่จะเกิดขึ้นในประเทศนี้ เพราะเวลานี้สังคมมันอ่อนแอ พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่หายใจเป็นเงินอะไรก็ได้เอาเงินมามึงจะทำหาอะไรเชิญ ไอ้อย่างนี้ได้หรือครับตรรกะอย่างนี้ได้เลยครับ มันเป็นอย่างนี้ได้เลยครับ ฉะนั้นมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ยอมไง เขาถึงออกไปเมื่อมืดฟ้ามัวดินเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี้ บอกว่าถ้าจัดไอ้ไอ้ธุรกิจที่คุณจะทำเนี่ย ก็คือ Entertainment Complex เนี่ย มันจะเป็นแหล่งฟอกเงิน ประการแรก ประการที่สองจะเป็นแหล่งอาชญากรรม ประการที่สามจะเป็นแหล่งค้ากาม ค้าโสเภณี และเป็นแหล่งยาเสพติด ในอันดับต้นๆของโลก ภาพประเทศไทยที่เคยสวยงามใสบริสุทธิ์ จะถูกลบออกไปว่านี่คือแหล่งอบายมุข ประเทศไทยคือแหล่งอบายมุขในอนาคตข้างหน้า ภายใต้อิทธิพลของไทยสีเทาจีนสีเทา ฝรั่งสีเทา และก็กลุ่มทุนทางการเมืองที่เข้ามาปกครองประเทศ เต็มไปด้วยสีเทาสีดำทั้งหมด ผมมั่นใจว่าเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะมันมีกลุ่มทุนการเมือง ที่ล้วนแต่มีอิทธิพลล้นฟ้าล้นแผ่นดิน เป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย พี่น้องอย่างพวกเราไทยๆเนี่ย หาเช้ากินค่ำก็ต้องอยู่ใต้ส้นตีนมัน ไปคิดกันดูให้แล้วกัน ไปคิดกันดูก็แล้วกัน ว่า อนาคตเรา มันจะเป็นอนาคตอนางอครับ ฉะนั้น เราจะเหมือนหมาในคอกที่เขาเคยเปรียบเทียบไว้ เขาเคยเปรียบเทียบอย่างนี้ไว้ครับ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันชักจะกลางใหญ่เกินไปซะแล้ว มีคนไปต่อว่า ว่าคุณน่ะโกง เพราะมันมีคำพิพากษาของศาลฎีกาเกี่ยวกับการทุจริตของคุณทักษิณ คุณทักษิณขึ้นเวทีได้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง โกงพ่อมึงสิ โกงพ่อมึงสิ ด่าใครครับ ก็ด่าคนที่ ออกมาด่าทักษิณนั่นแหละ โกงพ่อมึงสิ แล้วก็ระบายความในใจบนเวทีให้ประชาชนน้ำตาไหล บอกว่าผมเข้ามาทางการเมืองเนี่ยสามสิบปีแล้ว ตอนนั้นผมประกาศว่าผมมีทรัพย์สิน ทั้งทั้งที่ปปช.ไม่ได้บังคับให้แสดง ผมประกาศว่ามีทรัพย์สิน หกหมื่น ล้านบาท เพราะทำธุรกิจมาสร้างเนื้อสร้างตัวอาบเหงื่อต่างน้ำนะแต่วันนี้โดนยึดไป สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ผมยังไม่ร้องสักเอ๋งเลย ยังไม่ร้องสักเอ๋งเลย ทั้งๆที่เป็นเงินที่ผมทำมาหากินแท้ๆคำก็โกงสองคำก็โกง ก็มีตั้งคณะกรรมการเฮงซวยมาสอบผม ตอนที่กูรวยเนี่ย มึงยังเพิ่งขอตะตังพ่อมึงใช้เลยอยู่เลย เก็บกดทักษิณเก็บกดมาก เก็บกดหลังจากถูกตราหน้าว่าโกง โกรธมาก ไม่มีที่ระบายไประบายบนเวทีเลือกตั้ง ฉะนั้น กรรมมันมีจริงครับ กรรมไม่แบนะกรรมมันมีจริง กระวนกระวาย อะไรที่ไม่ควรจะเขาเรียกว่าอะไรที่ไม่ควรจะหลุด มันก็หลุดออกมา กกต.ฟังดูแล้วเขาบอก หลายคนจะเป็นลม เอ้ยจะเอาไงดีวะเนี่ย นะต้องเอาหูทวนลมแล้วมั้ง เพราะ ดูแล้วมันจะผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ฐานละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่นะกกต.ในเมื่อทักษิณประกาศเสียงดังฟังชัดว่าครอบงำ สั่งการทั้งพรรครัฐบาลและ พรรคที่ยอมเป็น หมาในคอกของทักษิณ แล้วก็โดนเขาครอบงำ เป็นที่ประจักษ์ครับ เป็นที่ประจักษ์ว่าทั้งหลายทั้งปวงนี่มันผิด กฎหมาย พระราชบัญญัติพรรคการเมืองมาตรายี่สิบแปดและมาตรายี่สิบเก้า นะแล้วไอ้ที่อวดรวยเนี่ย เที่ยวด่าพ่อล่อแม่ชาวบ้านเนี่ย นะ มันก็เป็นเรื่องที่ เอาคิดเอาเองก็แล้วกันเป็นยังไงคิดเองเอาอย่างนี้ ผมเล่าให้ฟัง ไอ้ที่รวยมารวยมารวยจริงหรือเปล่ารวยกันมาเท่าไหร่รวยมากกว่านี้หรือเปล่าไม่แจ้งเท่าไหร่อะไรยังไง คือประมาณสักปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ นายแม้วเนี่ยเขายื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.หลังจากพ้นจากตำแหน่งนายกบอกว่าตัวเองเนี่ยมีเงินมีทรัพย์สิน มีเงินมีทรัพย์สินอย่างน้อย อย่างน้อยเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยหกร้อย หกร้อย สิบสี่ล้าน รวมทั้งเมีย เป็นจำนวนเงิน แปดพัน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ที่ว่ามี หกหมื่น ล้านเนี่ย คนเขาก็สงสัยว่าไอ้ หกหมื่น ล้านเนี่ยมาอยู่ตรงไหน แจ้งบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.เมื่อตอนเข้ารับตำแหน่ง และแจ้งต่อปปช.เมื่อตอนที่ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รวมอย่างน้อยสี่ครั้งประมาณสักหกครั้งมั้งประมาณนั้นนะ ประมาณนั้น อย่างเช่นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยศาลฎีกาสั่งยึดทรัพย์ไป สี่หมื่นหกพัน ล้าน สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท เงินใคร เงินใคร แล้วใครยึดใคร ใครยึดใครแล้วก็เงินใคร คือแจ้งบัญชีทรัพย์สินต่อปปช ครบถ้วนตามกฎหมายถูกต้องหรือไม่อย่างไร เงินสดและหุ้นที่นายกอุ๊งอิ๊งแจ้ง หนึ่งจุดสามเก้า ล้านเนี่ยมันมาจากไหน ใครโอนให้เมื่อไรอย่างไร ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ปปช.ต้องทำเรื่องนี้ ให้กระจ่างชัด อย่าไปทำเอาหูทวนลม บ่ฮู้บ่หันบ่รู้เรื่อง เงินที่ถูกอายัดไปเนี่ยนะครับถูกยึดไปรัฐบาลยึดไปเนี่ย รัฐยึดไปเนี่ย สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ก็เพราะ ทักษิณไปขายหุ้นสัมปทาน ของรัฐ จำไว้นะหุ้นสัมปทานของรัฐให้กับต่างชาติ ต่างชาติคือเทมาเซกของสิงคโปร์เกือบแสนล้านบาท ขายไปเกือบแสนล้านบาท โดยขายหุ้นผ่านไปทางบริษัทแอมเพลิสของตัวเอง โดยใช้ชื่อลูกชายที่ เอาบริษัทนี้ไปตั้งอยู่ที่หมู่เกาะบริติชเวอร์จิน เพื่อนักฟอกเงิน เพื่อนักเลี่ยงภาษี พอถูกรัฐจับได้ว่ากระทำความผิดและได้ยึดเงินจำนวนที่ว่านี้ สี่หมื่น กว่าล้านบาท จนป่านนี้ก็ไม่ปรากฏหลักฐานใดๆมายืนยันว่าไอ้เงินที่ถูกยึดเนี่ย มันมายังไง มันมายังไง มันเงินอะไร ปากก็บอกโดนยึดไปเงินอะไรไหนชี้แจงมาสิเสียภาษีเท่าไหร่เงินอะไร นี่คนเขานินทากันว่าอย่างนี้ครับ ฉะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้ มันจะกลายเป็นประเทศมารครองเมืองหรือเปล่าผมไม่ทราบ ไม่ทราบไม่อยากจะไปค่อนแคะไม่อยากจะไปแซะ ไม่อยากจะไปอะไรเพราะท่านใหญ่เหลือเกิน เพียงแต่พูด ให้พี่น้องประชาชนได้คิด สิ่งที่ผมเอามาพูดเป็นหลักฐานที่อยู่ในปปช.ก็ดีในกกต.ก็ดีในหน่วยงานอิสระก็ดี นะหรือเป็นหลักฐาน ในรัฐบาลก่อนๆก็ดี เจตนาของรัฐบาลชุดนี้หรือของสภาชุดนี้ ที่ปัดตกประชามติกกต.ไอ้ประชามติ casino เนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาอยากให้ถามประชาชนก่อน ก่อนที่มึงจะตั้ง Enter Entertainment Complex หรือ casino หรือว่าแหล่งอบายมุขมึงถามประชาชนสักคำได้ไหม โอ้ยมันเปลืองตังค์ไม่ต้องไปถามหรอก ก็คุณทำคุณก็ไม่ได้แจ้งประชาชนตอนหาเสียงเลือกตั้ง ไม่มีสัญญิงสัญญาอะไรกับประชาชนไม่มี ไม่มีสัญญาประชาคมที่บอกกับประชาชนว่าคุณจะทำบ่อน casino จะทำ ไอ้ไอ้ไอ้ entertainment complex แต่ถ้าคุณแจ้งอย่างนี้เนี่ยคุณจะได้สิบล้านเสียงไหม ผมคิดว่าประชาชนที่เขาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอยู่มีความฝักใฝ่ มีความใฝ่ฝันมีความฝักใฝ่ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เขาจะเดินเข้าคูหาไปกาคะแนนให้กับพรรคคุณไหม แต่นี่คุณปกปิดมาตลอดคุณไม่แจ้ง แล้วคุณมาทำตอนทักษิณกลับมาบ้าน อารวาสฟาดงวงฟาดงา จะเอาภูเขาไปตั้งบ้านจัดสรรขาย จะเอาทะเลให้ไปถมกันสิบจุด ถมแล้ว ให้เป็นเจ้าของเก้าสิบเก้าปี จะทำนู่นทำนี่ ให้ลูกสาวช่วยพี่เหลือพี่น้องประชาชนไปขุดดินริมคลองริมตลิ่งริมบึงริมริมริมหนองคลองบึงขาย นี่หรือ นี่หรือนโยบายของรัฐบาลของคุณและไอ้นโยบายที่คุณแจ้งไว้อะ ลูกๆหลานๆที่จบปริญญาตรีไหมจะมีเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ไหนนะตรงไหน ไหนตรงไหน ไหนไหนบอกมาสินี่คือสำคัญจะให้ประชาชนได้มีเงินทองไง เงินมันจะสะพัดหมุนเวียนยิ่งกว่าพายุเศรษฐกิจอีกถ้าเด็กได้มีงานทำ จบมาแล้วได้มีงานทำทุกคน และที่สำคัญที่คุณประกาศ ก็คือกลุ่มทุน กลุ่มทุน คุณจะปราบกลุ่มทุน แต่คุณปราบได้ไหม ผมก็เลยต้องตะโกนว่าคุณจะปราบกลุ่มทุนพลังงานคุณปราบพ่อมึงก่อนก็แล้วกันนายกอ่ะเพราะพ่อมึงก็กลุ่มทุนพลังงาน ทั้งนั้น นะ ทั้งไอ้พรรคเพื่อไทยและพรรคไอ้ประชาชนธนาธรก็กลุ่มทุนพลังงานนี่เอากันตรงๆเอากันจริงๆนะผมไม่ได้เกรงใจใครแล้ว ก็เคารพนับถือกันคุณธนาธรก็เคารพนับถือกันแต่ผมเอามาพูด จริงไหมไม่จริงปฏิเสธมาได้หรือเห็นว่าผมไม่มีความหมายในความรู้สึกของคุณก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมก็ทำหน้าที่ของผมตรงนี้ ทำหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ใช่ไปอิจฉาริษยาใครเหมือนกับคนที่ออกมาค่อนแคะผม อยากจะเป็นสสจนตัวสั่นใจสั่นไม่จำเป็นเลยครับ ผมพูดตรงนี้เนี่ยหกปีที่ผ่านมาเนี่ยคนเข้ามาชมไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านวิว ในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook หรือว่าทาง TikTok คนเข้ามาชมหลายแสนคน ผมพอใจแล้ว พอใจแล้วในความรู้สึกของผมในอาชีพของผมในการทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน ปกป้องการทุจริต ที่ใฝ่ฝันไว้จะทำตรงนี้ ฉะนั้นเรื่องสสเป็นเรื่องรอง เป็นเรื่องรองครับ ตั้งพรรคขึ้นมาให้ถูกต้องตามกฎหมายประกาศในราชกิจจาในฐานะหัวหน้าพรรค ผมมีสถานะอย่างนี้ที่จะต้องทำหน้าที่ ตามกฎหมาย สถานะเดียวกันกับพรรคหลายๆพรรคห้าหกสิบพรรคที่เขาทำพรรคการเมืองเพื่อรับใช้บ้านเมืองเหมือนกัน เหมือนกับพรรคเพื่อไทยเหมือนกับพรรคภูมิใจไทย แต่คุณมีตำแหน่งในรัฐบาล มันก็ไม่ได้สูงอะไรคุณต้องมารับใช้ประชาชนต้องสร้างความถูกต้องให้ประชาชนกินดีอยู่ดีนี่คือฝ่ายบริหาร พรรคการเมืองหรือสสในสภาทำหน้าที่นิติบัญญัติ ผมเข้าใจเรื่องอย่างนี้ ผมทำหน้าที่ตรงนี้ครึ่งหนึ่งผมเป็นสื่อมวลชนอีกครึ่งหนึ่งทำหน้าที่หัวหน้าพรรครวมใจไทย มีอะไรไหมล่ะ นี่คือการเสียสละของผมไม่ต้องมาค่อนแคะผม ไม่ต้องมาค่อนแคะผมผมไม่อยากด่าไอ้ควายเหมือนกับ เหมือนกับเทวดาคนนั้น คำก็ไอ้ควายสองคำก็ไอ้หมาในคอกสามคำก็เดี๋ยวกูแจกเชือกมึงไป ไม่เป็นไรหรอกผมไม่โกรธหรอกพี่ทักษิณ ผมไม่โกรธพี่สักคำหนึ่ง ผมเข้าใจว่าพี่อาการหนักแล้วเริ่มบ้าแล้ว เริ่มเป็นแพนิคแล้วไปหาหมอเถอะสงสาร ลองไปให้หมอเช็คสติปัญญา นะ สารเคมีในสมองมันอาจจะ สำแดงฤทธิ์ขึ้นมาก็ได้ แต่ก่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้ผมสงสารท่านจริงๆว่าพฤติกรรมของท่านเนี่ย มันเข้ากับ มันเข้ากับอาการของคนเริ่มบ้าไง ผมจึงไม่โกรธไง ภาษิตโบราณเขาบอกโกรธคนบ้าว่าคนเมา ผมจึงไม่โกรธคนบ้าว่าคนเมาไง ผมมีจรรยามารยาทพอไม่โกรธไม่โกรธ ไม่โกรธไม่มีใครฟ้องท่านหรอก การเมือง เป็นสีสันครับท่านขึ้นเวทีเป็นสีสันให้พูดพูดไปให้ชาวบ้านเฮฮาสนุกเฮฮากันไป นะ ก็เหมือนกับเตะตูดคนละทีแค่นั้นเอง <laughs> ใช่ไหมไม่มีอะไร ท่านพูดแล้วก็พูดไป ทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ให้ประชาชนก็ตัดสินเอาเองเว้ยเออ เบต้าวันซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย คุณสมบัติของเบต้ากลูแคนมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดเชื้อราไวรัสปรสิตฆ่าทิ้งหมด อันนี้ก็เป็นผลดีต่อร่างกายนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ฝ่ายพนักงานที่รับโทรศัพท์จากท่าน มีทุกวันและก็รีบส่งกัน หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะข้างล่างจอเนี่ยสองหมายเลขท่านสั่งซื้อได้ สำหรับเบต้าวัน